รถคันนี้เกียร์ออโต้ครับ ตัวรถแอร์เย็น
สิบสี่ค่ะคันนี้มาลูกค้า Chevrolet Trailblazer ปี สิบเก้า เกียร์ออโต้ สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะ คันนี้เปิดอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น ราคานี้หนึ่งท่านมั่นใจเปิดได้ลูกค้ามา สามศูนย์ศูนย์หกเจ็ด หนึ่งท่านเปิดราคามาก่อนแล้วค่ะสู้ต่อ bid เลยค่ะสามพันสอง สามพันสองราคาเปลี่ยนแล้วมั่นใจ bid ได้ สามแสนห้าหมื่นสี่พันแล้วค่ะ สามแสนห้าหมื่นสี่พันนับตื่นสามแสนห้าหมื่นสี่พันนับสองมากกว่านี้เชิญสู้ต่อ
นับหนึ่ง สอง
bid มาได้นะคะ สามแสนห้าหมื่นสี่พันหกพันราคาเป็นค่ะสามแสนห้าหมื่นหกพันนับตื่นสามแสนห้าหมื่นหกพันนับสองสามแสนห้าหมื่นหกพันออนไลน์
เปลี่ยนครับ นับหนึ่ง นับสอง
สามศูนย์สองหกหก นะมากกว่านี้เชิญได้ สามแสนห้าหมื่นแปดพันราคาเปลี่ยนหกศูนย์มาแล้วค่ะ สามแสนหกหมื่นบาทนับตื่นสองสองสามหกสองราคาเปลี่ยนละ
เปลี่ยนครับ
สามแสนหกหมื่นสองพันนับตื่นสามแสนหกหมื่นสองพันนับสองสามแสนหกหมื่นสองพันบาทที่หมายเลขสามศูนย์หกสี่ราคาเปลี่ยนค่ะ
นับหนึ่ง นับสอง
สามแสนหกหมื่นสี่พันนับตื่นสามแสนหกหมื่นสี่พันนับสองหกหกราคาเปลี่ยน
นับหนึ่ง นับสอง
สามแสนหกหมื่นหกพันนับตื่นสามแสนหกหมื่นหกพันนับสองซึ่งปรับ
นับหนึ่ง นับสอง
bid ได้เลยนะมากกว่านี้เชิญได้ สามแสนหกหมื่นหกพันออนไลน์สามศูนย์แปดพันราคาเปลี่ยนละ สามแสนหกหมื่นแปดพันนับตื่นสามแสนหกหมื่นแปดพันนับสองมากกว่านี้เชิญเลยนะคะ
นับหนึ่ง นับสอง
สามแสนหกหมื่นแปดพันที่หมายเลขสามศูนย์สอง สามแสนเจ็ดราคาเปลี่ยนละ สามแสนเจ็ดพันบาทนับตื่น
นับ
สามแสนเจ็ดพันบาทนับสองสามแสนเจ็ดที่ออนไลน์
นับสอง
สามศูนย์ศูนย์หกเจ็ดนะ สามแสนเจ็ดหมื่นบาทนับ สามค่ะ
สามแสนเจ็ดหมื่นบาทเท่าไหร่สามศูนย์ศูนย์หกเจ็ดเป็นเลขสามศูนย์ศูนย์หกเจ็ดที่สามแสนเจ็ดหมื่นบาทผมครับ